สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 54 นะครับ โจทย์กำหนดตารางแสดงพื้นที่ใต้โค้งปกติ มาตรฐานที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง z มาให้ดังนี้นะครับ แล้วก็ความสูงของนักเรียน 2 กลุ่ม มีการแจกแจงปกติดังนี้ โดยกลุ่มแบ่งออกเป็นกลุ่มนักเรียนหญิงกับนักเรียนชาย บอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนหญิงมาให้คือ 158 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนชายคือ 169.06 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของนักเรียนหญิงคือ 4 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของนักเรียนชายคือ 5 ถ้านักเรียนคนหนึ่งมีความสูงตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 91 ของกลุ่มนักเรียนหญิง แล้วจำนวนนักเรียนชายที่มีความสูงน้อยกว่าความสูงของนักเรียนหญิงคนนี้ คิดเป็นร้อยละเท่าใด นั่นหมายความว่าข้อนี้เนี่ยพี่แบงค์มีโค้งปกติของนักเรียนหญิง แล้วก็โค้งปกติของนักเรียนชาย พี่แบงค์มาวาดโค้งปกติก่อนแล้วกันนะครับ มีของกลุ่มนักเรียนหญิง แล้วเราจะเอาคะแนนของนักเรียนหญิงเนี่ยไปเปรียบเทียบให้มันเป็นของนักเรียนชาย ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ต้องหาความสูงที่มันตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 91 ออกมาก่อน ลองทบทวนดูซิปกติในเรื่องของพื้นที่ใต้โค้ง pattern ที่เราต้องจำให้ได้ก็คือ x เปลี่ยนเป็น z โดยใช้ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd z เปลี่ยนเป็นพื้นที่โดยใช้เปิดตาราง a เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์โดยใช้คูณร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถหาเป็นจำนวนหรือทำเป็นเปอร์เซ็นไทล์ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะหาอะไร โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้ข้อนี้เขาบอกมาเลยว่ากลุ่มนักเรียนโอเคตอนนี้พี่แบงค์ทำนักเรียนหญิงก่อนนะ มี x bar คือ 158 มี sd คือ 4 x bar คือ 158 แปลว่าตรงกลางนี้คือ 158 ปกติเราเอาบรรทัดแรกเป็น x บรรทัดที่ 2 เป็น z แล้วเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งมีความสูงตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 91 ถ้าคำว่าตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 91 แปลว่าชนะคนอยู่ทั้งหมด 91% ถูกไหมครับ ถ้าตรงนี้ทั้งหมดคือ 91% ถ้าตรงนี้ทั้งหมดคือ 91% แปลว่าเฉพาะแค่ครึ่งนี้ฝั่งเดียวคือ ฝั่งนี้คือ 50% ถูกไหมแปลว่าตรงนี้คือ 41% ถ้าเป็น 41% สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นที่ได้โดยการหารร้อยก็คือกลายเป็น 0.41 0.4100 ดังนั้นถ้าพี่แบงค์รู้ว่าพื้นที่คือ 0.4100 อ้าวนี่ไงมันตรงกับตัวนี้ พื้นที่คือ 0.4100 ค่า z ของมันก็คือ 1.34 เรารู้แล้วว่าค่า z คือ 1.34 อย่าลืมนะครับ การหาพื้นที่มันจะเปรียบเทียบจากแกนศูนย์เป็นหลักไปจนถึงณตำแหน่งนั้นๆ พอพี่แบงค์รู้ค่า z ก็หาค่า x ได้ไหมครับ โดยใช้ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd ก็คือ 1.34 มีค่าเท่ากับ x ผู้หญิงคนนี้ ลบด้วย x bar ก็คือ 158 ส่วน sd ก็คือ 4 s กับ sd เขาใช้แทนกันได้นะครับ ย้าย 4 ขึ้นมาคูณ แล้วก็ x ผู้หญิงก็เลยลบกับ 158 โอเค x ผู้หญิงเท่ากับเท่าไหร่ดี คูณเลขก่อนละกัน 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 3 12 ทดมา 1 เป็น 3 ทดไปอีก 1 ก็กลายเป็น 5.36 แปลว่า x ผู้หญิงก็คือ 5.36 แล้วมาบวกกับอีก 158 ถ้าบวกกันออกมา x ผู้หญิงก็คือ 158 บวกกับ 5.36 กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย 3 6 163.36 นี่คือ x ผู้หญิง แต่เขาถามหาว่า แล้วจำนวนนักเรียนชายที่มีความสูงน้อยกว่าความสูงนักเรียนหญิงคนนี้ งั้นพี่แบงก์ก็ไปวาด curve วาดพื้นที่ใต้โค้งของกลุ่มนักเรียนชายขึ้นมาก่อนละกัน กลุ่มนักเรียนชายพื้นที่ใต้โค้ง โค้งเป็นโค้งปกตินะ โอเค ดูให้มัน balance ละกัน เราบอกว่า x bar ของผู้ชายคือเท่าไหร่ครับ x bar คือ 169.06 แล้วก็ SD คือ 5 x bar คือ 169.06 SD คือ 5 โอเค อันนี้คือของผู้ชายนะ แปลว่าบรรทัดแรก x กับ z ตัวนี้คือ 169.06 แต่ของผู้หญิงเนี่ยที่เรากำลังจะเปรียบเทียบมันคือ 163.36 อยากจะรู้ว่ามีคนที่สูงน้อยกว่าใช่ไหมครับ มีคนที่สูงน้อยกว่า ความสูงของนักเรียนหญิงคนนี้คิดเป็นร้อยละเท่าใด แปลว่าเขาอยากจะหาว่าตรงนี้มีเท่าไหร่ถูกปะมีร้อยละเท่าใดก็คือถามหาเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังนั้นพี่แบงค์ต้องหา พื้นที่ของตรงนี้ให้ได้ เรารู้ค่า x แล้วนี่ เปลี่ยนเป็น z โดยใช้ xi ลบ x bar ส่วน sd ถ้าลบกันออกมา 169.06 กับ 163.36 กลายเป็น 0 กลายเป็น 7 กลายเป็น 5 5.70 แบบเป็นแบบติดลบ หารด้วย 5 ถ้าหารออกมาก็กลายเป็นลบ 1.14 ลองหารดูนะครับ เรารู้แล้วว่าค่า z คือลบ 1.14 ไปเปิดตารางหาพื้นที่ต้องดูจาก 1.14 พื้นที่คือ 0.373 เวลาเปิดตารางมาอย่าลืมนะครับ มันคือพื้นที่ที่วัดจากแกนสมมาตร โอเคนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 0 จุดเท่าไหร่ 0.373 0.373 นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่เหลือตัวนี้ ก็ต้องเป็น 0.5 ลบ 0.373 ถูกไหมครับ เพราะครึ่งหนึ่งของทั้งหมดข้างหนึ่งมันคือ 0.5 แต่พื้นที่สีส้มมันเอาไปแล้ว 0.373 เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราเหลืออยู่ก็คือ 0.5 ลบ 0.373 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 0.127 ทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ทำยังไง ทำให้มันเป็นร้อยละก็คือคูณร้อยก็เลยกลายเป็น 12.7% โอเค ดังนั้นข้อนี้ตอบ 12.7 คืออยู่ในช้อย 1 ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกบ่อยก็คือเป็นการเปรียบเทียบของกราฟ 2 กราฟ เอากราฟของผู้หญิงมาเทียบกับของผู้ชาย เอากราฟของเด็กห้องกอไปเทียบกับเด็กห้องขอ ออกค่อนข้างบ่อยนะครับ ระวังด้วย